เตาปั้น เตาดินชีวมวล เราได้ต้นแบบกันจากคลิปวิดีโอที่เขาทำ เตาชีวมวลที่ใช้ปี๊บเอ่ยใช้อะไรเอ่ย ใช้ท่อเหล็กเอ่ยอะไร ส่วนนี้เป็นส่วน ไส้เตาหรือเตาชั้นใน ก็ การเจาะรู รูปแบบก็เหมือนเหมือนกันเพียงแต่เราใช้ดิน ในการทำ ส่วนผสมก็มี ดิน มีทราย แล้วก็มีแกลบผสมผสมกันในส่วนส่วนผสมจะเน้นที่ ทรายและแกลบ ในอัตราส่วนประมาณ สี่สิบ สามสิบ สามสิบ เพื่อป้องกันการแตกร้าวใน ในขณะที่โดนความร้อนสูงเมื่อมันแห้งแล้ว ติดง่ายไฟรุนแรงมาก ยังทำไม่เสร็จทดลองจุดก่อน ยังไม่หมดเลย โอ้ยัง หุงข้าวได้อีกหม้อหนึ่ง <laughs> ยาวนาน ไม่ต้องห่วง